Record นะครับ 5 4 3
ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาในเดือนตุลาคมตุลาฮาโลวีน 2567 ซินแสหมิงบอกเลยนะชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ในเดือนนี้ นะครับ ดาวที่ส่งผลแล้วชัดเจนที่สุดในชะตาของคุณ นั่นก็คือดาวศุกร์ที่ไปตรีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาของคุณ เป็นการตรีโกณนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุน ที่นะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่10ในเดือนตุลาคม เจรจาใดๆในเรื่องของการเงิน นะครับจะมีความสำเร็จทุกประการ ใครที่เป็นนะครับคอหุ้นชอบเล่นหุ้นเสี่ยงโชคในทุกๆรูปแบบ ก็มีโอกาสที่จะมีลาภลอยต่างๆเข้ามาในช่วง1ถึง10ตุลาคม 11จนถึง15นะครับช่วงนั้นงานก็ยังดีอยู่แต่จะวุ่นวายวุ่นวือในเรื่องความรัก ใครที่คบซ้อนอยู่ระวังตัวให้ดีๆนะครับช่วงนั้นนี่ ถ้าจะเอาตีนไก่หน้าผากเลยนะจุกจิกใจมากคือปัญหาแก้ไม่ตกนะคนที่คบซ้อนอยู่เนี่ยหรือไปซ้อนเขาเนี่ยนะฮะฟังไว้ให้ ขึ้นใจเลยนะครับ11ถึง20วุ่นวายมากในช่วงนั้น นะแต่ว่าพอเข้า21จนถึง30หลายสิ่งหลายอย่างทยอยเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น มีความสบายใจมีความปลอดโปร่งใจติดต่อธุระปะปังใดๆก็จะได้รับความสำเร็จดี การเงินก็ดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางยิ่งขึ้น แต่ความรักนี่ก็ปลอดโปร่งขึ้นบ้างแต่ก็ไม่ทั้งหมด คุณยังเป็นชาวลัคนาราศีมิถุนที่จุกจิกใจกับเรื่องส่วนตัวก็ดาวคู่ครองเดินวินาศนี่ครับก็จะส่งผลประมาณนั้นแหละนะ กลับมาในเรื่องของการเงินการทองอีกครั้งหนึ่ง นะในเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่คุณนั้นจะมีความขยันมากเป็นพิเศษ จะมีความรู้สึกกระปรี้กระเป๋าในการที่จะติดต่อทำอะไรหลายๆอย่างให้ได้รับ ความสำเร็จ แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับที่ดวงต่างประเทศก็มีความโดดเด่นมาก ใครที่ทำงานต่างประเทศธุรกิจติดต่อทางไกล ใครที่ทำงานจะต้องเดินทางช่วงนั้นจะได้รับข่าวดีหรืออะไรที่ทำให้คุณเองนั้นรู้สึกว่ามัน เป็นการได้รับเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่งใจและแฮปปี้อย่างมากทีเดียว ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดาวพุธดาวเจ้าเรือนของคุณ นะก็จะโคจรไปอยู่ในเรือนอาริ คุณเองนั่นแหละที่ต้องระวังในพฤติกรรมของตัวเอง มันจะเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเขาบอกพุธเรรวนพุธรวนเรนั่นแหละตัวเราเองเลยไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยนักเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวเป็นอีผีบ้าผีบ้าอย่างเงี้ยสลับกันอย่างเงี้ยครับ นะถ้าคุณประคับประคองสิ่งเหล่านี้ได้ผมว่าสัมพันธภาพกับคนรอบตัวก็จะไปได้ในทิศทางที่ดี ดาวอีกดวงหนึ่งที่มีอิทธิพลมากๆกับชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับใครเลยนะครับจะคิดว่าดาวราหูที่อยู่ในภพลอยกลางฟ้านั้น นอกจากงานต่างประเทศแล้วอาจจะมีใครมาชวนเราไปทำอะไรสักอย่างสองอย่างแต่เป็นการชวนแบบไม่เปิดเผย เช่นงาน sideline นะฮะไม่ได้หมายถึงไปนั่ง sideline อะไรอย่างนี้นะฮะหมายว่างานที่สองอย่างเงี้ย ที่มันอาจจะใกล้เคียงกับงานหนึ่ง หรืองานที่เป็นความลับเราไม่สามารถบอกให้ใครรู้ได้อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีงานในลักษณะนั้นเข้ามานะครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดาวอังคารนำหน้าลัคนาอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ร้อนนะพยายามระมัดระวังเรื่องการแสดงออกอย่าพยายามไปทำอะไรแบบหักด้ามพร้าด้วยเข่านะครับไม่พอใจอะไรก็เลี่ยงๆไปบ้างไม่ต้องไปโต้แย้งไม่ต้องไปตอบโต้เพราะว่านอกจากจะไม่ได้รับผลดีอะไรแล้วยังสร้างศัตรูขึ้นมาซะอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุน ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันในทุกๆช่องทางนะครับทั้งทางดูดวงดี Bright TV Bright Today นะครับดูไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตคุณจะได้ plan ได้ถูกว่าช่วงจังหวะตรงนี้ตรงนี้เราควรจะตัดสินใจหรือทำอะไรอย่างไร แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามซินแสหมิงในทุกๆช่องทางด้วย ไปก่อนขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ
คัดครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล